สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกๆ ท่านครับ ครับ มื้อนี้ช่วงบ่ายๆ ครับ ทางช่องเฮาเดินทางมาถึงวัดปู่ 38 ครับ ของวันที่ 15 แล้วครับ มื้อนี้เอามาเน้นย้ำนะครับ ให้ FC ทางช่องนะครับ ได้เบิ่งได้ชมกันว่า ครับ โค้งสุดท้ายท้ายสุดอีหลีแล้วนะครับ ว่าปู่สิเน้นย้ำให้ตัวใดนะครับ FC เข้ามาแล้วครับ มักชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังแรงใจให้ทางช่องครับ ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเด้อครับ FC สิบ่ได้พลาดข่าวสารจากทางช่องนะครับ เพราะว่าทางช่องไปติดตามกันหลายสำนักนะครับ ครับ เพื่อบ่เป็นการเสียเวลาครับ กราบนมัสการปู่พร้อมๆ กันเลยครับ
กราบนมัสการครับปู่
เริ่มต้นก็ละ
กราบนมัสการครับปู่ครับ
เริ่มต้น
ครับ
เป็นจังไดปู่ แนวทางโค้งสุดท้ายท้ายสุดปู่ ยังเป็นตัวเก่าตัวเดิมอยู่บ่
ตัวเก่านะ
เอาครับ มารอลุ้นเบิ่งนำกันครับ ตัวเลขแนวทางของปู่โค้งสุดท้าย ปู่ฝันดีบ่ครับ
ฝัน หลายสูตรมันตัวใดตัวเก่าบน
ครับปู่ ปู่ เลขลูกสาวปู่นี่ชนกันกับปู่คือเก่าบ่ปู่
คือเก่านั่นแหละ 7 กับ 8
7 กับ 8 คือเก่าครับปู่ 7 กับ 8 เลขลูกสาวของปู่นะครับ ปู่ ครบบนเฮานี่ยังเป็นซุมเก่าซุมเดิมอยู่ปู่ มาเบิ่งนำกันครับ 9 ครับ
มันมีสองสูตร
ครับ ตัวนี้ 901
มีสอง
34 ครับ
สูตรหนึ่ง เออ นี่มันเข้า 7 กับ 8 7 กับ 8
ครับ
ผมมัก 7 นี่นะ 7 79 73 นี่แหละผมมัก
บนบ่ปู่นี่
บนเด้นี่ สามตัว
79 73 เอาครับ
ครับ
7 กับ 69 ตัวนี้
ครับ
69
69 63 93 บ่ปู่
เออ นั่นแหละ สองตัว ตัวนี้ยังบ่
อันนี้
ยังบ่เข้ากันยังว่า
อันนี้ก็บนคือกันบ่
บนคือกันตัวนี้ก็
อ๋อ
ครับปู่
แต่ว่าเป็นคนละสูตรเนาะปู่เนาะ
คนละสูตรยังว่าหั่น ตัวใดที่ผิด ตัวใดที่ถูกบ่บัดนี้
ครับ
มันบ่เข้ากัน คือบางหันเด้
ครับ
บางหันเข้ากันบ่
96แม่นบ่ปู่นี่ โอ้ครับ
หกเก้าหกเก้า
69 96
69ตัวนี้มันเป็น69
ครับปู่
69 59ตัวนี้
เลขวิ่งเด้ปู
วิ่งก็วิ่งเจ็ดนี่แหละปูมาเจ็ดเด้
บนวิ่ง7เม็ดเดียวเลยบ่
เออเจ็ดตัวเดียวนี่
เอา
เน้นไปที่7
วิ่ง7เม็ดเดียวที่ปู
ตัวนี้มันเป็นอัน69
ครับ
ครับปู่
69
ล่างเลยบานปู
ล่างก็ได้ตัวเก้าเนี่ยล่างก็มาเข้ากันนี่ล่างนี่
จักสูตรปูตรงกัน
ตัวนี้ตัวเดียวมัน70
ล่างบ่ปูนี่
เออ
70 ล่าง
สูตรนี่มัน
55 70
55 ที่เดียวย้อนหลัง เอาย้อน
นี่ดิ
ครับเอาย้อนให้เบิ่งจัก3งวดแม่นบ่ปู่โอ้
92
ครับปู่
นี่ก็80
ครับ
55ว่าหั่น
ครับ
ครับ
70
งวดนี้เด่น 70เม็ดเดียวเลย
นี่นี่สูตรมัน
โอ้ครับเอา FC เบิ่งนำกันเด้อครับนี่ สูตรแนวทางของปู่นะครับ
นี่ตัวแถวเทิงนี่
ครับ
บวกหนึ่งคงที่นี่
ครับ
บวกได้ก็27เอาเจ็ดตัวเดียว
ครับ โอ
นี่ตัว้ใต้นี่
ครับปู่
บวกสี่
บวก 4
ก็ได้30 70นี่ห้าก้อนเหือดนี่
ครับปู่
บวกหนึ่งก็ได้ห้านี่
เม็ดเดียวแขนๆเลยบ่ปูล่างนี่
แขนตัวเดียวเลยตัว
ตัวเดียวเลย
สูตรนี้ว่ากันจะมาว่า 70
โอ้พี่น้องครับ มาเบิ่งนำกันครับผมถูกอกโดนใจบ่
70 นะ
ปูให้ล่าง
นี่55
คู่เดียวแขนๆเน้นๆเอาล่างเด้ปูให้วิ่งเด้
เจ็ด
วิ่งล่างก็ให้เก็ตคือกันบ่
มันก็มาเจ็ดคือเก่าเนาะตัวนี้ก็ได้เจ็ด
อ๋อ
เจ็ดกับแปดนี่แหละมันบ่ถิ่มมันบ่ได้ดอกเจ็ดกับแปดไปทั้งบนทั้งหลังคือเก่าคือหากับหกก็หั่นล่ะ
ครับ ครับปู่
เอาเป็นโค้งสุดท้ายท้ายสุดครับผมฝากตอน
ได้70 ตัวเดียว
ช่วงบ่ายๆครับผม ของวันที่15มีนาคมเฮามื้ออื่นก็ประกาศผลแล้ว มาตามให้พี่น้อง FC ทางช่องครับ
มันสิมานำบ่มานำมา70ตัวเดียว
ครับปู่
ได้ตัวเดียวได้70นี่แต่ที่มัน70ตัว
อืมครับ
แล้วมันบ่เข้ากัน ถูกมาคู่งวดคู่งวดมันมันมาจาก
ส่วน ครับปู
มันก็ไป61 60
เอาปูอันสามคู่บนนี่บ่มีตัวเน้นบ่ปูนี่ นี่ครับ มักตัวใดเป็นพิเศษบ่สามคู่นี่
69 63 93ปู่
กูมักนี่นะ
เน้นตัวใดปู
หกเก้านี่ล่ะ
69เป็นบ่ปู่
เอาวงกลมให้เพิ่น
หกเก้า มาหกเก้าล่างโอ้บน
ครับ
เก้า
ครับคู่เดียวนี่บ่ปู่
กูไว้
ครับปู่
69
ครับ
มักผู้เดียว
ครับโอ้ เอาครับแคปหน้าจอไว้ด้วยครับ FC
เก้าร่องเจ็ดเก้าใส่
ครับ เขียนวันที่ผิดนะครับ FC ลืมเขียนวันที่นะครับ
ปู38เด้อ บ่แม่น38นี่นะเด้
ลืมลงวันที่นะครับ
เอาครับพี่น้อง FC ครับแคปหน้าจอครับตัวเลขแนวทางโค้งสุดท้ายท้ายสุดช่วงบ่ายของวันที่15มีนาคม ครับมื้ออื่นก็เป็นมื้อประกาศผลแล้วเป็นตัวเลขแนวทางของปู่38ฝากตอน FC ทางช่องครับ
เดี๋ยวก็จะมัก
บนครับก็มี
อะไรกับปู
69 63 93ครับปู่วงเน้นไปที่
โอ้
ศูนย์
69นะครับเด้อ ส่วนวิ่งบนครับปู่วิ่ง7เม็ดเดียวครับล่างปู่ให้คู่เดียว แขนๆครับพี่น้องก็คือ
0990 นี่บ่ปู
70ครับวิ่งล่างครับก็คือ
อื
7กับ8ครับผมเอาแคปหน้าจอครับตัวเลขแนวทางฝากตอนกัน
ม ครับปู
นี่เท่านั้นแหละบ่ นั่นบอกบ่เปลี่ยนแปลงหยังดอกตัวเก่าเนาะ
ครับปู
เอาครับ ชัดเจนครับตัวเลขแนวทางโค้งสุดท้าย
เอามักชอบ ประกบออกก็ได้นะครับ FC บ่มักนำปูประกบนะครับวิ่ง7 กับ8แม่นบ่ปู
บ่บอกเด้อ เออ
เด่นเลย
เจ็ดกับแปดห้าแถว
ครับหาใส่เอาปูวานะครับแต่ว่าปูก็มีตัวให้อยู่69 63 93เนาะปู ล่างนี่ปูให้70เม็ดเดียว
มาตัวเดียวห้ามาออกคือหาหา
ครับปู เบิ่งสคริปต์ให้ดีเด้อครับโค้งสุดท้ายท้ายสุดมื้อนี้เป็นวันที่15แล้วเนาะปูเนาะ มื้ออื่นก็รัฐบาลประกาศผลแล้ว เป็นแนวทางฝากตอนกันครับ สุดท้ายนี้ก็ขอกราบขอบบุญขอบคุณปูเด้อครับที่แบ่งปันแนวทางครับ
นี่แหละผมมักตัวนี้ก็หกตัวเดียว
เอาสาธุครับปู่
ครับสูตรนี้แม่นว่าปู
สาธุครับปู่
อ๋อครับ
ซุ่มรักหน่วย
ครับหลังจากรับชมรับฟังแนวทางตัวเลขครับจากปู38 นะครับเป็นที่เรียบร้อยนะครับเอาปูว่า
90 รักหน่วยมันก็
ครับมาอยู่ดอกประทันปูว่า
901 901ล่าง
ครับปู
นี่ดีบางหัน456 ออกหารักหน่วย
ครับ 55
901
มาแน่นอนเนาะปูมาให้เห็นแน่นอน
ทุกงวดด้วยนี่ก็ได้รักหน่วยมัน
อ้าว ครับแม่นครับ
ทุกงวด
ครับ
นี่ว่าปูมักนี่69 79 89
เอา69 79 89นะครับ FC ปูว่ามาให้เห็นแน่นอน ครับมามักชอบแคปหน้าจอไว้เป็นแนวทางเด้อครับ
เล ขกันตัวเดียว ตัวเดียวเป็นสองดิ
ครับปู
มันได้ผู้สิเห็นเบิ่งดีดีดี
ครับปู
งวดนี้มันได้สอง บน
โอ
ห้าบันสอง
้ ผมหนึ่ง
72โอ้ย72 82
คือเอาไปใส่เลขวิ่งเลยเนาะปู่ 2 นี่เนาะ เอาครับ FC
ทุกงวดดิ
เพราะว่าปู่เด่นไปที่ 7 7 กับ 8 เอาไปใส่เลยครับ 72 82 เลยนะแม่นบ่ปู่
หันหาได้นี่ หันหา
ครับปู่
หาก่อนก็หนึ่งนี่
ครับ มา 417
นี่แหละ มันเป็น
เอา 5 มา 652 ครับปู่ หมานอยู่ดอกเนาะปู่เนาะ
นี่แหละ ตัวนี้ก็เก้า นี่ก็หนึ่งเก้า
ครับปู่
หกนี่ก็ 96 เก้านี่ก็ 93 บัดนี้สองนะ
เออ เอาใส่ 27 28 เลยเนาะปู่
นั่นแหละยังไง
ครับ เอาวิ่ง 7 กับ 8 เอา 2 ไปใส่ปู่ว่า ครับ หมานอยู่ดอกเนาะปู่
นั่นแหละ นี่เท่านั้น
ครับปู่ สาธุครับปู่
พรโชคดี
ครับปู่